ข้อห้า จากประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้ ข้อใดถูกต้องทั้งหมด ข้อ C นี่น่าจะถูกปะ เดา นี่หลักการทำข้อสอบเลยนะ เห็นปะ มี C แทบทุกอันเลยอะ ดังนั้นคิดว่า C ถูก คิด C ให้ดูเลยพิสูจน์ทฤษฎีของเราเอง สอง เอ็กซ์ ลบ สอง วาย อันนี้ก็คือกระจายสองเข้าไปเนาะ เวลากระจายอะ อันนี้คือ x x ที่มันไม่มีตัวเลขข้างหน้า ข้างหน้ามันคือหนึ่ง และทีนี้กระจายเข้ามา เราก็เอาตัวเลขคูณตัวเลขก็จะได้สอง แล้วก็สัมประสิทธิ์ เออไม่ใช่สัมประสิทธิ์ดิ ตัวแปร x ก็เอาไว้ข้างหลัง แต่อันนี้มันไม่มีตัวแปรไง ก็เลยแบบ x ไม่ต้องคูณกับอะไร ลบด้วย ห้า เอ็กซ์ คูณ x ก็จะได้ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองใช่ปะ x กำลังสองก็คือ x คูณกันสองตัว ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ แล้วก็ลบ ห้า เอ็กซ์ คูณลบหนึ่งก็จะกลายเป็นบวก ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ ลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังสองใช่ไหม อันนี้แล้วก็อันนี้บวกนี้เป็นบวก เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สอง วาย อ่ะ ดูที่ตรงกันไหม เห็นปะ มันตรง ดังนั้นแล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องตอบนะ เพราะว่าข้อ C ถูกแล้วเนี่ย เขาใช้คำว่าเท่านั้นไง ตัดช้อยได้ตั้งข้อนึงแน่ แล้วก็สังเกตว่า A กับ B เท่ากันนะ ต้องคิดทั้งสองอันอยู่ดีนั่นแหละ แปด x y งงไหมเนี่ย สี่คูณสอง ก็คือเอาตัวเลขคูณตัวเลขใช่ปะ สี่คูณสองได้แปด แล้วก็ตัวแปรคูณตัวแปร x คูณ y ก็ได้ x y นั่นแหละ ลบ สี่ x เท่ากับ แปด x y บวก สี่ x หรอ เรา อันนี้คือหมายบวกใช่ปะ แล้วก็คูณลบ เห็นปะ ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูก ไม่ถูก จริงๆมันก็มีวิธีที่จะถูกอยู่ก็คือ ให้ x เป็นศูนย์นะจะได้ แต่ว่าดูจากสมการอะ ลบ สี่ เอ็กซ์ กับ สี่ เอ็กซ์ มันไม่เหมือนกัน ก็คือไม่เท่ากัน ใช่ปะ ข้อใดถูกต้อง ก็เลยตอบ เนี่ย ข้อ A ผิดแล้วก็ตัด ตัดอันที่มีข้อ A ออกใช่ไหม แล้วก็ต้องดูข้อ B อยู่ดีนะ หาร ห้า เอ บี อย่างนี้ จริงๆเนี่ยตั้งหารอย่างนี้ใช่ปะ เราก็เอาตัวนี้หารตัวนี้ก่อน ห้าหารห้าได้ลบ อ่ะ ลบหนึ่ง B ตัด B A ตัด A อ่ะ ก็คือลบ ลบ A ถูกต้อง ห้า เอ บี ห้า ตัดกับสิบ ก็จะได้สอง A ตัด A ก็จะได้ B B ถูกเนาะ ดังนั้นก็เลยตอบข้อสามนั่นแหละ โอเค ข้อหกเนาะ ฮิสโตแกรมแสดงคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนในโรงเรียนห้องหนึ่ง ก็คือกราฟตัวนี้แหละ เขาถามว่าช่วงคะแนนที่มีนักเรียน นักเรียนที่ได้คะแนนสูงเป็นอันดับที่ห้า นักเรียนคนไหนอะ นักเรียนที่ได้อันดับที่ห้า เขาอยู่ช่วงไหน เออ และช่วงนั้นมีกี่คน อ่ะ ช่วงนี้ เก้าสิบถึงร้อย นี่คือมีหนึ่งคนใช่ปะ แล้วก็ช่วง แปดสิบถึงเก้าสิบ เนี่ยมีอยู่ สองคน รวมกันเป็นสามแล้วนะ ดังนั้นที่สี่กับที่ห้าเนี่ย ก็ต้องอยู่ในช่วงนี้แหละ จริงไหม แค่ไม่รู้เขาได้คะแนนเท่าไหร่ แต่ว่าเขาอยู่ในช่วงนี้แหละ อยู่ในช่วงนี้ เพราะว่าอันนี้มันเกินสองไปแน่นอน มันพุ่งปี๊ดไปเลยแบบนี้เนาะ มีนักเรียนอยู่กี่คน เขาก็ ก็คือเขาถามว่าตรงอีแท่งเนี้ยมีกี่คน ก็ลากมาก็คือสิบคนนั่นเอง ข้อเจ็ด ข้อนี้เนี่ย สนุก เพราะมันคิดแป๊บเดียว ข้อเจ็ด มีที่ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองแปลง ก็คืออันนี้อันนี้ใช่ปะ ติดกัน แล้วก็มีต้นไม้อยู่ตรงมุม เขาถามว่าระยะห่างระหว่างต้นไม้เนี่ย คือ a root b เมตร แล้วเขาถาม a บวก b ก็คือระยะตรงนี้นะทุกคน เราก็จะมาคิดก่อนว่า เอ๊ะ แป๊บนึง อธิบายก่อน <laughs> ก็คือตรงนี้ใช่ปะ มันคือระยะทางตรงนี้ ซึ่งมันก็คือ ส่วนนี้ บวกกับส่วนนี้ ซึ่งแต่ละส่วนมันก็คือด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย พื้นที่มันคือด้านคูณด้าน ด้านคูณด้านคือด้านกำลังสอง ถ้าด้านกำลังสองเท่ากับห้าสิบสี่ ด้านก็ต้องเท่ากับรูทห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่คือเก้าคูณหก เก้าถอดออกมาได้สาม ก็จะเป็นสามรูทหกนั่นเอง หกนี่ถอดออกมาไม่ได้แล้วนะ ก็ค้างไว้อย่างนั้นเลย นี่คือสามรูทหก ดังนั้นตรงนี้ก็สามรูทหกเหมือนกัน อันนี้ให้เป็น a a คูณ a คือ a กำลังสองเท่ากับยี่สิบสี่ a ก็จะเท่ากับรูทยี่สิบสี่ ซึ่งยี่สิบสี่คือหกคูณสี่ สี่ถอดออกมาเป็นสอง ด้านนี้ก็คือสองรูทหก ทีนี้ระยะห่างก็คือเอามาบวกกัน โชคดีที่ข้างหลังเนี่ยเป็นรูทหกเหมือนกัน เราก็เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้าบวกกัน สองบวกสามก็จะกลายเป็นห้า แล้วก็เติมรูทหกไว้ข้างหลัง ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราเทียบกับตรงนี้ เราก็จะได้ว่า a เท่ากับห้า b เท่ากับหก ดังนั้นบวกกันก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด ไปข้อแปดกัน ข้อแปดเนี่ยเขาบอกเราว่ามีสี่เหลี่ยมรูป <laughs> เอาไว้ มีกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านเนี่ยเท่ากัน แล้วก็เขาเรียกอะไรวะ เส้นทแยงมุมใช่ป่ะ ตัดกันเป็นมุมฉาก แล้วก็แบ่งครึ่งกัน สมบัติสี่เหลี่ยมนี่ตอนจำทรมานมากนะ คือแบบมันแบบมันคล้ายกันอะที่มีความยาวด้านเท่ากับสิบสอง สิบสอง เมื่อนำจุดยอดมุมของกระดาษแผ่นหนึ่งไปวางทับไว้ที่จุดตัดเส้นทแยงมุม เขาถามพื้นที่ส่วนที่แรงเงา เราก็จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ เออ เราก็จะสังเกตว่าตรงนี้มันเกินออกมาใช่ไหม แล้วตรงนี้เนี่ยมันยังขาด เฮ้ย บังเอิญมาก ดูสิ มันจะเอาไปทับกัน ก็คือเราอะย้ายตรงนี้มา พอเราย้ายมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ รูปนี้นะ ตรงนี้ก็ช่างมัน มันคือหนึ่งส่วนสี่ของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งก็คือสิบสองคูณสิบสอง ก็คือสามสิบหกตารางเซนเนาะ อันนี้ไม่ต้องแปลงหน่วยเพราะว่าเขาให้เรามาในหน่วยเซน แล้วเขาก็ให้เราตอบในหน่วยเซน สามสิบหกเนี่ยคือสามสิบหกตารางเซนนะ ไป ไปข้อเก้า คือจะบอกว่าข้อนี้ก็สนุกเหมือนกัน แก้สนุกเลย ดูดิ ไม่ให้มาสักเลขเลย ดูดิ เขาบอกเราว่า ทั้งหมดนี่คือร้อยคน สำคัญมาก ไฮไลท์ไว้ร้อยดวง ใครไม่ดูเธอจะต้องเสียใจไปอีกร้อยชาติ นักเรียนที่มีคะแนนมากกว่าเจ็ดสิบ มากกว่าเจ็ดสิบก็คืออันนี้ใช่ปะ บางคนก็จะเข้าใจผิดว่าแบบ C นี่คือเจ็ดสิบสอง เขาให้มาเลยตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ใช่นะ มันคือ C บวก D บวก E เพราะอะไร มากกว่าเก้าสิบอะ ถ้ามันมากกว่าเก้าสิบก็แน่นอนอยู่แล้ว มันต้องมากกว่าเจ็ดสิบใช่ไหม เขาบอกเราว่าสามอันนี้บวกกันได้เจ็ดสิบสอง และเขาบอกเราว่าทั้งหมดนี่คือหนึ่งร้อย ดังนั้น A บวก B ต้องเท่ากับ ให้เวลาคิดเลข ยี่สิบแปดนั่นเอง A บวก B เท่ากับยี่สิบแปดนะ ทดไว้ก่อน แล้วเขาบอกว่านักเรียนที่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับแปดสิบ น้อย คืออันนี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับแปดสิบ ก็คือ A บวก B บวก C เขาให้เรามาว่า A บวก B บวก C เท่ากับห้าสิบแปด แล้วเรารู้ว่า A บวก B เท่ากับยี่สิบแปด เราก็เอามาแทนเป็นยี่สิบแปด ย้ายข้างไปลบ เราก็จะได้ว่า C เท่ากับสามสิบนี่ จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า เก้าสิบ ก็คือ E เป็น เป็นก็คือเท่ากับเนาะ สองส่วนสาม ของนักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า หกสิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ อ่ะ อย่างนี้ เอา เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ก็คือ A เนาะ เป็น หนึ่งส่วนสาม ของนักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า หกสิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ ก็คือ B ทีนี้ขออนุญาตเอา สาม ย้ายขึ้นไปคูณก็จะเป็นว่า B เท่ากับ สาม เอ และเรารู้ว่า A บวก B เท่ากับ ยี่สิบแปด ใช่ปะ A บวก B เท่ากับ ยี่สิบแปด แล้ว B เท่ากับ สาม เอ แล้วก็แทน B เป็น สาม เอ แล้วก็บวกกับ A ก็เป็น สี่ เอ เอา สี่ ไปหารก็จะเป็น A เท่ากับ เจ็ด ดังนั้น B ก็คือ สาม เอ เนาะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ได้แหละ เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบ ทีนี้เขาบอกว่า E เป็น สองส่วนสาม B แล้ว B เราก็รู้แล้วว่าเป็น ยี่สิบเจ็ด E ก็เลยเท่ากับ สิบสี่ รู้แล้วไหมเนี่ย รู้แล้วไหมเนี่ย คือเท่าไหร่ มันก็คือ ร้อยลบสามสิบ ลบเจ็ด ลบยี่สิบเอ็ด ลบสิบสี่ อันนี้คือ เจ็ดคูณสาม อันนี้คือ เจ็ดคูณสอง อันนี้คือ เจ็ดคูณหนึ่ง คูณหนึ่ง หนึ่ง สาม เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด หก สี่สิบสอง ลบสามสิบอีกก็เป็นลบ เจ็ดสิบสอง มันก็คือ ยี่สิบแปด เนาะ D คือ ยี่สิบแปด เขาถามเราว่านักเรียนที่ได้คะแนนมากกว่า แปดสิบ แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ ก็คือ D เนาะ ก็คือ ยี่สิบแปด คน ข้อสิบเนาะ เมื่อ หนึ่งคูณสองคูณสาม คูณไปเรื่อยๆจนถึง สองศูนย์สองสอง เนี่ย หารด้วย ยี่สิบเอ็ด ลงตัวโดยมีผลหารเป็น คิว หนึ่ง เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็หารไปเรื่อยๆจนกระทั่งหารไม่ลงตัวเนี่ยมันได้ คิว เอ็น เขาถามค่า n เนาะ เราแยกตัวประกอบของ สอง สอง หนึ่ง แยกออกมา เอ๊ะ สามหารได้ไหม ไม่ได้ เก้าก็ไม่ได้ ลอง สิบเอ็ด ดิ สิบเอ็ด ไม่ได้ สิบสาม ได้คือสิบสามคูณสิบเจ็ด อันนี้มันช่วยชีวิตอะไรเรา คือถ้าคนแยกไม่ได้อะจะเอา สองสองหนึ่งอะไปหาร สองศูนย์สองสองเลยว่าได้เท่าไหร่ก็ตอบเท่านั้น แต่ว่าพอดีมันมีตัวประกอบ วิธีการทำของเราก็คือ สองศูนย์สองสอง ที่เขาให้มาเนี่ย หารด้วยสิบเจ็ดเนี่ย ได้เท่าไหร่ได้ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่ง เศษ เศษสิบห้าปะ เออ แล้วก็ สิบเจ็ด เศษ มีเศษ หารไม่ลงตัว มีเศษ เท่าไหร่ไม่รู้ช่างมัน แต่ว่า มันได้ เท่านี้ เออ แล้วก็ สองศูนย์สองสอง เนี่ย หารด้วย สิบเจ็ด คูณ สิบเจ็ด เพราะว่าแบบมันเป็นตัวประกอบกันอะ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด ได้ ตั้งคูณเอา จำไม่ได้ ใช่แล้ว สองแปดเก้า หารเอา นี่ไม่ถึงสิบแน่นอน ใช่ปะ เพราะถ้าเติมสิบนี่มันเกินแหละ เก้าก็น่าจะยังน้อยไป เพราะว่า ลบสองแปด หกปะ ได้อยู่มั้ง อ่ะ ลองลองคูณหก เก้าหก ห้าสิบสี่ หกแปด สี่สิบแปด บวกห้า ห้าสิบสาม เจ็ด ถ้าบวกสองแปดเก้าเกินไหม เกินมาหนึ่ง ได้หก เศษ สักอย่าง นี่ ซึ่งอันนี้เราได้หนึ่งหนึ่งแปด อันนี้เราได้หกใช่ปะ เอามาบวกกันได้เลยนะ มันก็คือสองร้อยยี่สิบสี่ ใครจะคิดของสิบสามก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะ ลองคิดดูแล้วบอกด้วยว่ามันได้ไหม คิดว่าได้แหละ เพราะมันเป็นตัวประกอบเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ